สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับอัญญาบอนสี EP นี้เป็น EP ที่ 257 วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศนะคะ โซนนี้กันบ้างเนาะ ช่วงนี้ก็จะเฉอะแฉะหน่อยเนื่องจากว่าฝนตกทุกวันนะคะ ตกติดต่อกันยาวมากๆ ถนนหรือว่าช่องทางเดินก็อาจจะมีเละแฉะน้ำขังบ้างนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะ ตู้นี้ก็ไหนจะลมไหนจะฝนนะคะ ผ่านมาก็จะมีบางตู้ได้ทำการซ่อมแซมไปแล้วนะคะ บางตู้ก็เริ่มทยอยนะคะ ปรับปรุง ก็พามาดูอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะ อัญญาบอนสีก็ยังคงมีไม้สวยๆมาแบ่งปันนะคะ วันนี้จะเป็นในส่วนของไม้โบราณ ไม้มีชื่อ ไม้ด่างไม้ป้ายนะคะ อยู่ในส่วนของกระถาง4 นิ้ว ก่อนการไปดูหน้าไม้ แม่ค้าขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง กรณีค่าจัดส่งแบบโอนเหมาเหมาจะทำการสั่งซื้อกี่กระถาง จะมีค่าจัดส่งที่ 50 บาท กรณีเก็บเงินปลายทางเหมาเหมาจะมีค่าจัดส่งที่ 70 บาท ในส่วนของพื้นที่ห่างไกล ทางอัญญาบอนสีก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม เราจัดส่งทั้งกระถางแพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษ ใช้ขนส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าใหม่ที่บังเอิญมาเจอกัน อัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น อยู่โซนพื้นที่ภาคอีสาน คุณลูกค้าที่อยู่ภาคอีสานจะได้รับต้นไม้ 1-2 วัน กรณีภาคเหนือภาคกลางก็จะได้รับต้นไม้ตั้งแต่ 2-3 วันรวมถึงนะคะ ภาคใต้หรือว่าพื้นที่ห่างไกล คุณลูกค้ารอต้นไม้ตั้งแต่ 2-5 วัน หากเนิ่นนานเกินกว่าที่แม่ค้าแจ้ง รบกวนแจ้งกลับมาที่อัญญาบอนสี เราจะทำการติดตามทวงถามในส่วนของสถานะการจัดส่งให้อย่างเร่งด่วน ตู้นี้นะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์ไม่ได้เปิด ก็จะมีต้นหญ้านะคะ เกิดขึ้นเนาะ จะเป็นต้นสำฉา เนื่องจากว่าเราใช้ใบก้ามปูนะคะ หรือว่าหลายๆท่านก็จะเรียกต้นฉำฉา หรือว่าต้นก้ามปูประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราก็จะต้องถอนเขาออก เพราะว่าจะมีผลกระทบกับในส่วนของรากของบอนสีนะคะ โซนนี้ก็จริงแล้วก็พร้อมจำหน่ายถ้าในกรณีออนไลน์ทั่วไปนะคะ แต่ว่าในกรณีขายให้พี่ป้าน้าอานะคะ คุณลุงคุณป้าคุณยายต่างๆ ก็อาจจะเลือกไซส์เลือกขนาดหน่อยนะคะ จริงแล้วถ้าเป็นไซส์นี้ขายออนไลน์หรือว่านะคะขายหน้าร้านก็ขายได้แล้วเนาะ นี่จะเป็นเหลืองสุริยฉานนะคะ โซนนี้ เดี๋ยวยังไงเราไปดูหน้าไม้นะคะ ในแต่ละกระถางกันเลยจ้ะ มาดูต้นแรกนะคะ มีชื่อว่าพรพระร่วง โทนสีจะเข้มๆใบดกใบหนาถือเป็นไม้ฟอร์มสวยนะคะยิ่งโตเขาก็จะยิ่งเข้มใบมันเงามากๆพรพระร่วงไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ60 บาทจ้า ต้นนี้จะเป็นในส่วนของเพชรราชาเขาเป็นไม้ด่างเหลืองด่างขาวนะคะ ใบดกใบหนาก้านใบแข็งแรงไซส์นี้ฟอร์มนี้เพชรราชาแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ80 บาทจ้า ต้นนี้จะมีชื่อว่าพายเพชรนะคะเป็นหนึ่งในตับขุนช้างขุนแผน ไซส์โตล้นกระถางมากๆนะคะสำหรับพลายเพชร คุณลูกค้าท่านใดที่สะสมไม้โบราณนะคะไม้ตับต่างๆก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมนะคะพายเพชรไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ60 บาทจ้า ต้นนี้ผ่ามาจากอสงไขยนะคะกรณีอสงไขยสายลุ้นๆก็จะเรียกกันว่าเจ้าพระยานาหมื่นยิ่งโตจะยิ่งสวยพื้นใบเขาจะออกแดงชมพูนะคะก็เป็นไม้ที่ใบดกใบหนาฟอร์มสวยเช่นกันอสงไขยสายลุ้นหรือเจ้าพระยานาหมื่นแม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละ50 บาทจ้า ในส่วนของแม่มณีจันทร์นะคะสายลุ้นเหลือไม่เยอะแล้วนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจสะสม กรณีมณีจันทร์เวลากัดสีกัดลายเต็มที่นะคะจุดแบบนี้เขาจะกระจายทั่วใบ อมชมพูสะดือจะแดงเข้มก็ถือว่าสวยมากๆเป็นไม้ลักษณะออกจะทรงใบกลมๆนะคะ มณีจันทร์สายลุ้นแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ35 บาท3กระถาง100กรณี3กระถาง100คุณลูกค้าสามารถรวมกับลูกไม้ของทางอัญญาบอนสีได้นะคะค่าจัดส่งเราคิดต่อรอบเป็นค่าจัดส่งแบบเหมาเหมาสั่งซื้อกี่กระถางเราก็เหมาให้ต่อรอบการจัดส่งนะคะมณีจันทร์สายลุ้นๆจ้า ตัวนี้จะมีชื่อว่าขุนสุภานะคะขุนสุภาก็จะเป็นไม้เก่า ค่อนข้างที่จะหายากกันอยู่เนาะหลังๆมานี้แม่ค้าเองก็พยายามตามหาในส่วนของไม้เก่าไม้โบราณนะคะนำเข้ามาในสวนเพื่อที่จะเก็บขยายพันธุ์ทำจำนวนอยู่กรณีไม้แลต่างๆที่ตอนนี้เกิดขึ้นมากมายนะคะบางที ตัวเราเองก็ตามไม่ทันตามไม่ไหวนะคะเยอะมากมีการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นเรื่อยๆแต่ละต้นก็สวยมีเอกลักษณ์นะคะตอนนี้แม่ค้าเองก็เลยหันมาใส่ใจแล้วก็ให้ความสนใจในการเก็บบอนเก่าต่างๆเนื่องจากว่าเขาจะมีเอกลักษณ์โดดเด่นมากๆนะคะคุณสุภาแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ80 บาทจ้า ต้นนี้ก็จะเป็นเทวาสุวรรณสายลุ้นๆนะคะ ผ่ามาจากแม่ด่างสวย ไซส์นี้ฟอร์มนี้กรณีสายลุ้นแม่ค้าจัดส่งทั้งกระถางให้กันที่ราคากระถางละ35 บาท3กระถางร้อยต้นนี้มีชื่อว่าเทวาสุวรรณจ้า พญาขอมดำไม้โบราณไม้เก่านะคะ หลายท่านก็ยังตามหาตามสะสมกันอยู่ ยิ่งโตเขาจะยิ่งดำคมเข้มใบมันเงาสวยมากๆนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ในส่วนของพญาขอมดำ แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 80 บาทจ้า ในส่วนของนางฟ้านะคะผ่ามาจากพรหมพิมานรัศมีเงิน แผลงมาหน้าตาแบบนี้จะเรียกโดยรวมว่านางฟ้า เป็นฟอร์มไม่สูงมาก ใบดกใบหนาก้านใบแข็งแรง นางฟ้าแม่ค้าจำหน่ายที่สายลุ้นๆ นางฟ้า หรือว่าพรหมพิมานรัศมีเงินแผลงนะคะ ให้ที่ราคากระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาทจ้ะ ต้นนี้จะมีชื่อว่าละอองทรายนะคะ เป็นไม้ใหม่ลักษณะใบเขาก็จะออกเป็นโทนสีชมพูหวานๆ เป็นไม้ด่างนะคะ ละอองทรายด่างแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 100 บาทจ้า รักเอ่ยสายลุ้นๆนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลย นี่ กรณี ต้นนี้ก็จะเป็นในส่วนของรักเอยสายลุ้นนะคะ รักเอยแม่ค้าผ่ามาจากแม่ค่อนข้างที่จะด่างสวยกรณีที่ ยังไม่เปิดด่าง แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาทจ้า มาในส่วนของกระถางนี้มีชื่อว่าวันจันทร์นะคะ ให้ดูใบให้ดูขนาด ยิ่งโตจะยิ่งสวย คุณลูกค้าท่านใดที่เกิดวันจันทร์ก็สามารถสะสมกันได้นะคะเลี้ยงง่ายโตไวโตขึ้นนี้เขาจะเป็นสีเหลืองทองนะคะ จุดนี้เขาจะกระจายทั่วใบ ใบหนาลักษณะออกใบกลมๆนะคะ วันจันทร์ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 60 บาทจ้า ต้นนี้จะเป็นหนึ่งในหนุมานนะคะ มีชื่อว่าหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน ชื่อเต็มของเขาจะยาวมากๆนะคะ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน ไซส์นี้ฟอร์มนี้ แม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละ 60 บาทจ้า ต้นนี้เป็นหนึ่งในตับเดือนนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด มีชื่อว่าเดือนกันยายนนะคะ ลักษณะใบก็จะออกกลมๆนี่เวลากัดสีกัดลายนะคะ เดี๋ยวสีเขาจะเข้มขึ้นสวยขึ้นนะคะ เดือนกันยายนไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 60 บาทจ้า กระถางนี้มีชื่อว่าเหลืองสุริยฉานนะคะ เป็นไม้โทนเหลือง แซมกับสีส้มมีจุดแดงนะคะ เดี๋ยวเขาจะกระจายทั่วใบสวยมากๆ เป็นไม้ฟอร์มไม่สูงมาก ใบดกใบหนาก้านใบแข็งแรง เหลืองสุริยฉานแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 60 บาทจ้า ต้นนี้จะเป็นในส่วนของเงาะถอดรูปนะคะ เป็นไม้พื้นเมืองไม้พื้นบ้านนะคะ หลายๆท่านก็อาจจะยังตามหาแล้วก็สะสมอยู่ นี่เลยนะคะ แต่ละกระถางนี่เป็นไม้ที่ยืดสูงมาก่อนแม่ค้าได้ทำการตัดแล้วก็ทำฟอร์มมาใหม่นะคะ คิดว่าเงาะถอดรูปนี้น่าจะสร้างหัวกันไปแล้ว นะคะ แม่ค้ามีแบ่งให้ไม่ถึง10กระถางในส่วนเงาะถอดรูป ให้ที่ราคากระถางละ60บาทจ้า ต้นนี้มีชื่อว่าสอนรักนะคะ เป็นไม้ออกจะใบยาวโทนออกจะเป็นบอนใบไผ่ไปแล้วนะคะ สอนรักไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละ60บาทจ้า ต้นนี้เป็นยุทธหัตถีนะคะ กำลังเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้ว EP นี้แม่ค้าจัดโปรให้ต้นโตมากๆรากเดินดีทะลุก้นกระถาง ยุทธหัตถีแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50บาทจ้า ต้นนี้จะเป็นในส่วนของสตรอเบอรี่สตาร์นะคะ เลี้ยงในบ้านเราแม่ค้าผ่าทำจำนวนมาหลายรุ่นแล้วนะคะแข็งแรงเติบโตได้ดี ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยนะคะต้นโตมากๆใบดกใบหนาก้านใบแข็งแรงสตรอเบอรี่สตาร์นะคะแม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละ50บาทจ้ะ กระถางนี้มีชื่อว่าเปาบุญจิ้นนะคะต้นโตมากๆทั้งหมดจะอยู่ในส่วนของกระถาง4นิ้วแม่ค้าจัดส่งทั้งกระถาง แพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทยกรณีไซส์ต้นไม้ที่สูงเกินกว่าไซส์ของแก้วนะคะแม่ค้าจะพันม้วนกระดาษ จัดส่งให้เป็นอย่างดีนะคะ เปาบุญจิ้นไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าจัดโปรให้ที่ราคากระถางละ50บาทจ้า ตัวนี้จะเป็นในส่วนขององคุลิมานนะคะ เป็นไม้ที่เคยผ่านการตัดเลี้ยงฟอร์มใหม่ หัวจะใหญ่มากนะคะให้ดูจากลำต้น นี่ ลำต้นเขาค่อนข้างที่จะใหญ่ โตมากแล้วจะเป็นการดูหัวบอนสีได้ในระดับหนึ่งนะคะถือว่าเริ่มสร้างหัวมีหัวกันแล้วล่ะไซส์นี้ฟอร์มนี้สำหรับองคุลิมานแม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละ40บาทจ้า ต้นนี้จะเป็นในส่วนของพระรามนะคะนี่เลย โตมากๆแล้วเช่นกันให้ดูลักษณะทรงใบ นะคะ พระรามไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50บาทจ้า มาดูกันที่กระถางนี้นะคะแม่ค้าจะชอบลักษณะทรงใบของเขา นะคะ ทรงใบเขาจะสวยจะมีชื่อว่าสีบุรีรัมย์นะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ไซส์นี้ฟอร์มนี้ผ่าจากรุ่นเดียวกัน pot เดียวกันนะคะสีบุรีรัมย์แม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละ60บาทจ้ะ ต้นนี้จะเป็นในส่วนของเกษตรศาสตร์นะคะ ต้นโตมากๆ ไซส์นี้ฟอร์มนี้เกษตรศาสตร์แม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้า ต้นนี้จะเป็นไม้กัดสีนะคะ มีชื่อว่าสาวโพธาราม มีเหลืออยู่ประมาณ 11 กระถางนะคะ สาวโพธารามส่วนใหญ่นี่จะปลูก 2 ต้นใน 1 กระถางนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยเป็นไม้กัดสี ตอนเล็กๆเขาก็จะสีเขียวเข้มๆแบบนี้นะคะ พอโตเต็มที่พื้นใบเขาจะเริ่มขาวสว่าง ตัดกับกระดูกสีเขียวสวยมากๆ สาวโพธารามแม่ค้าจัดโปรให้ที่ราคากระถางละ 35 บาทจ้ะ ในส่วนของชายชนนะคะ ใบดกใบหนามีความป้ายสวยๆ ต้นโตๆล้นๆกระถาง 4 นิ้วนะคะ แม่ค้าก็ยังคงมีจำนวนให้อยู่อาจจะเริ่มลดน้อยถอยลงนะคะเพิ่งเริ่มทำการปลูกไปได้ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ น่าจะประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ รุ่นนี้หมดก็คงต้องรออีกประมาณ 1-2 เดือนนะคะ ต้นโตมากๆ ชายชนแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 80 บาทจ้า ต้นนี้นะคะ แม่ค้าผ่ามาจากเศรษฐีริมนาค กรณีผ่าแล้วแผลงได้บอนใบไผ่เรียวยาวทรงสูง ฟอร์มสวยแบบนี้นะคะ แม่ค้าได้มาทั้งหมด 11 กระถาง แม่ค้าได้ทำการจัดเก็บไปแล้วนะคะ บางส่วน มีมาแบ่งให้กับคุณลูกค้าเนื่องจากว่าแผลงทรงเขาจะสวยนะคะ ให้ดูลักษณะใบ นี่ เป็นบอนใบไผ่นะคะ ขอบใบเขาจะสวยชี้ขึ้นบนฟ้าแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นไม้ฟอร์มสวย ลูกค้าที่สนใจนะคะ ฝากไปเลี้ยงลุ้นๆเป็นเพื่อนกันกับอัญญาบอนสี แม่ค้าจะรอดูพัฒนาการของเขานะคะ การกัดสีกัดลายเขาคงไม่ต่างไปจากแม่ แต่ด้วยทรงใบนะคะ ที่เขาแปลกแล้วก็สวยขึ้น นะคะ เศรษฐีริมนาค แผลงเรียวนะคะ ยังไงคุณลูกค้าสนใจแจ้งคุณพ่อค้าว่าเศรษฐีริมนาคแผลงใบยาวใบเรียวนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าจะแบ่ง ไปให้ในราคากระถางละ 60 บาทจ้า กระถางนี้เป็นหนุมานประสานกายนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้ก็จะเล็กกว่าคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วแม่ค้าจำหน่ายที่ 250 บาทต้นจะโตกว่านี้นะคะ ถ้าเป็นไซส์นี้ฟอร์มนี้รุ่นเดียวกัน ตอนนี้นะคะ หน้าไม้ประมาณนี้เลย แม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละ 200 บาทจ้า ต้นนี้ก็จะเป็นในส่วนของหงดารุณนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยโตมากๆ หงดารุณแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 100 บาทจ้า ต้นนี้มีชื่อว่าริมขอบฟ้านะคะ กรณีริมขอบฟ้าที่เปิดด่างมาแล้ว ผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกัน ไซส์นี้ฟอร์มนี้ริมขอบฟ้าด่างแม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละ 80 บาทจ้า ต้นนี้จะเป็นในส่วนของแหลมทองนะคะ แม่ค้าผ่ามาจากแหลมทองด่าง ก็อาจจะมีด่างเล็กน้อยติดไปให้ประปรายนะคะ มีส่วนใหญ่แล้วแหลมทองเขาจะด่างที่กาบ กรณีแหลมทองแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ60 บาทจ้ะ ต้นนี้จะเป็นในส่วนของสองฝั่งโขงนะคะ ให้ดูไซส์แล้วก็ขนาด นี่เลย ต้นโตมากๆ สองฝั่งโขงแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้า ต้นนี้ก็เป็นบอนโทนสีเหลืองนะคะ มีชื่อว่าแดนคูณทอง ไซส์นี้ฟอร์มนี้แดนคูณทองแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้ะ ต้นนี้มีชื่อว่าวันเสาร์นะคะ เป็นบอนใบกลม พื้นโทนสีเข้มๆแบบนี้ยิ่งโตจะยิ่งสวยนะคะ วันเสาร์ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ70 บาทจ้า ต้นนี้มีชื่อว่าเพชรเมืองนนท์นะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลย กรณีเพชรเมืองนนท์ด่าง แม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละ80 บาทจ้า เพชรเมืองนนท์สายลุ้นๆผ่าจากแม่เดียวกันนะคะ กรณีสายลุ้น แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ35 บาท 3 กระถาง100 บาทจ้า ต้นนี้จะเป็นในส่วนของศิลาเพชรนะคะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูขนาดศิลาเพชรนี่ต้นโตมากแล้วนะคะ นี่เลยกำลังเริ่มกัดสีกัดลายนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้รุ่นเดียวกัน ให้ดูจาก ขนาดกระถางนะคะแม่ค้าก็จะยื้อให้ดู ในส่วนของ ความสูงหรือว่าขนาดของต้นนะคะศิลาเพชรไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ เดี๋ยวจัดโปรให้นะคะ ศิลาเพชร EP นี้ให้ที่ราคา50 บาทจ้า ในส่วนของธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วแผง ก็อาจจะมีแผงเขียวๆขาวๆนะคะ ชมพูอ่อนๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ไซส์นี้ฟอร์มนี้ ธาตุบางแก้วแผงแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ35 บาท3กระถาง100 บาทจ้า ต้นนี้จะเป็นในส่วนของซับพูนผลนะคะซับพูนผลสายลุ้นๆรากเดินดีทะลุก้นกระถางซับพูนผลสายลุ้นแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ35 บาท3กระถาง100 บาทจ้า กรณีที่ซับพูนผลด่างนะคะหน้าเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะผ่าจากแม่เดียวกันเมื่อกี้ ในส่วนของการเปิดด่างนะคะถ้าเขาด่างเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะแต่ไซส์ที่แม่ค้ายกแล้วก็จำหน่ายนะคะก็จะเป็นตัวสายลุ้นนะคะในส่วนของซับพูนผล ตัวด่างนี้แม่ค้ายังติดจองนะคะติดจำนวนลูกค้าอยู่ ตอนนี้มีลูกค้าจองตัวด่างค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แม่ค้ายังทำจำนวนให้ไม่พอนะคะ ยังคงมีแบ่งในส่วนของสายลุ้นๆกรณีที่ด่างแล้วก็เริ่มโตเต็มวัยนะคะเขาก็จะประมาณนี้ มีความทั้งด่างแดงนะคะด่างเหลืองนะคะ บางทีก็จะออกไปโทนสีด่างส้มๆกันไปเลยนะคะ อันนี้เป็น ไม้แยกหน่อนะคะของต้นแม่ที่เราได้ผ่าไปในรุ่นที่แม่ค้าแบ่งเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็ถือว่า หน้าไม้ของต้นแม่ของทรัพย์พูนผลที่แม่ค้า มีแบ่งในส่วนของสายลุ้นๆจ้ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหอกสัตโลหะให้ดูไซส์แล้วก็ขนาดนะคะ ในส่วนของหอกสัตโลหะแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ60 บาทจ้า ต้นนี้ก็จะเป็นในส่วนของยอดมงกุฎนะคะแม่ค้าผ่ามาจากแม่ด่างเนาะ ยอดมงกุฎแม่ค้าจำหน่ายสายลุ้นให้ที่ราคากระถางละ35 บาท3กระถาง100 บาทจ้า ชุดนี้นะคะนี่ถ้าเขาเปิดเนี่ยเขากำลังเริ่มเปิดด่างนะคะนี่ แม่ค้าให้ดู ผ่ารุ่นเดียวกันนะคะบางทีอาจจะอยู่ กับแม่ค้าแล้วโซนนี้เขาล่มไปสีก็อาจจะยังไม่มานะคะความด่างยังมา ไม่ชัดไม่ นี่นะคะ เดี๋ยวยังไง อาจจะไปเปิดด่างที่บ้านคุณลูกค้าแบบสวยๆกันไปเลยนะคะอันนี้แม่ค้าผ่ามาจากแม่ที่เขาด่างสวยมากๆนะคะ อย่างตัวนี้ก็เริ่มเปิดด่างให้เห็นแล้วนะคะจัดโปรให้เนาะคุณลูกค้าได้กระถางไหนไปนะคะเปิดด่างสวยๆก็ ดีใจด้วยนะคะยอดมงกุฎสายลุ้นให้ที่ราคา35 บาทจ้ะ มีคุณลูกค้าสอบถามในส่วนของเจ้าสาวนะคะ แม่ค้าคัดไม้มาให้ไซส์โตๆนะคะล้นๆกระถางเจ้าสาวนี่เขาเป็นไม้ฟอร์มสวยใบเขาจะสวยนะคะทรงใบใบหนาก้านใบแข็งแรง ไซส์นี้ฟอร์มนี้เจ้าสาว แม่ค้าผ่ามาจากแม่นะคะด่างแม่ค้ามาผ่ามาจากแม่ ปลายสวยๆนะคะเจ้าสาวกระถางนี้ขออนุญาตจำหน่ายในราคาสายลุ้นแล้วกันเนาะให้ที่ราคากระถางละ60 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเท้าสหัสเดชะนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ35 บาท3กระถาง100 บาทจ้ะ ต้นนี้จะเป็นในส่วนของเศรษฐีสุพรรณนะคะ ต้นโตๆล้นๆเศรษฐีสุพรรณนี่เขาจะชอบแดดชอบแสงนะคะ ความหมายของแม่ค้าก็คือว่าไม่ใช่แดด 100% นะคะเขาไม่ชอบอยู่ที่ร่มๆเศรษฐีสุพรรณนะคะจะไม่ชอบแบบร่มรำไรนะคะยังไงก็เอาไปตั้งไว้ในโซนของพื้นที่ที่ นะคะได้แดดดีๆเขาจะแดงแล้วก็เข้มขึ้นสวยขึ้นนะคะ บริเวณนี้แม่ค้า ค่อนข้างที่จะมีสแลน2ชั้นนะคะหนามาก เศรษฐีสุพรรณไซส์นี้ฟอร์มนี้ต้นโตล้นกระถางแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้า ต้นนี้จะเป็นในส่วนของตะละแม่กุสุมานะคะ นี่ ต้นโตมากๆตะละแม่กุสุมาแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้า ต้นนี้นะคะจะเป็นบอนใบไผ่มีชื่อว่ากระบี่นายร้อย กระบี่นายร้อยสายลุ้นๆนะคะฝากไปเลี้ยงไล่แดดไล่แสงเนาะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้จัดส่งทั้งกระถางในราคากระถางละ35 บาทนะคะในส่วนของกระบี่นายร้อยสายลุ้นๆจ้า ต้นนี้จะเป็นวิจิตรจินดาสายลุ้นนะคะวิจิตรจินดาที่ไม่ป้าย ไม่ป้ายเขาก็จะสวยใบดกใบหนาก้านใบแข็งแรง ต้นโตมากๆโตล้นกระถาง4 EP นี้แม่ค้าจัดโปรให้ วิจิตรจินดาไม่ป้ายหรือว่าสายลุ้นๆในราคากระถางละ35 บาท3กระถาง100 บาทจ้า ตัวนี้จะเป็นในส่วนของนารีสยามเป็นบอนกาบมีแข้งนะคะ ฟอร์มสวยใบดกใบหนา ให้ดูไซส์แล้วก็ขนาดนะคะ กระถาง4 นิ้ว นี่แม่ค้าจะพยายามนำเสนอ หน้าไม้นะคะอย่างละเอียดเนาะนารีสยามไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละ80 บาทจ้า กระถางนี้มีชื่อว่าเหลืองกันตนาเป็นไม้โทนเหลืองนะคะสำหรับคนที่ชอบสีเหลืองหรือว่าเหลืองๆส้มๆทองๆประมาณนี้นะคะก็สะสมกันได้เป็นไม้ที่สีสันเขาจะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะคะ โตมากแล้วนะคะเหลืองกันตนา แม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้ะจัดโปรให้นะคะ ไซส์นี้เลยฟอร์มนี้ผ่ารุ่นเดียวกัน โทนหน้าไม้ก็จะประมาณนี้นะคะเวลาเขาอยู่รวมๆกันนี่ ก็จะมีจัดโปรให้ในกลุ่มนี้นะคะ กระถางละ50 บาทหมดกลุ่มนี้แล้วโดยปกติแล้วไม้เหลืองไม้ส้มนะคะแม่ค้าก็จะจำหน่ายตั้งแต่ราคา60 70 80ไปจนถึงไม่เกิน150นะคะจะอยู่โทนประมาณนี้ ต้นนี้จะมีชื่อว่าเขื่อนสิริกิติ์นะคะ ให้ดูลักษณะใบให้ดูขนาด เขื่อนสิริกิติ์แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้า ต้นนี้จะมีชื่อว่าม้าเฉียวนะคะเป็นหนึ่งในตับสามก๊ก เวลากัดลายมาแล้วสีแดงของเขานะคะจะเป็นเส้นๆกระจายอยู่ทั่วใบตัดกับขอบสีเขียวเข้มก็ถือว่าสวยมากๆม้าเฉียวไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ60 บาทจ้า กระถางนี้มีชื่อว่าหริพุนชัยนะคะ ไซส์โตล้นกระถางสีมากๆให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดหริพุนชัยแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ60 บาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเพชรนำโชค เขาจะเป็นบอนใบดกใบหนานะคะ ฟอร์ม ไม่สูงมาก เพชรนำโชค ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ60 บาทจ้า ตัวนี้จะเป็นในส่วนของซับพนม นะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ซับพนมก็เป็นไม้โบราณไม้เก่านะคะ ก็อาจจะมีจำนวนไม่มากตามท้องตลาดของบอนสี แม่ค้าเองก็พยายามตามเก็บต้นแม่ค่อนข้างที่จะนานเลยนะคะ ช่วงต้นๆ เนื่องจากว่าสีของเขาสวยแล้วพอดีแม่ค้าชอบด้วยนะคะ ชอบชื่อชอบทรงใบชอบโทนสีของเขา ซับพนมไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละ100 บาทจ้า ตัวนี้จะเป็นในส่วนของบอนกาบมีแข้งนะคะ ให้ดูเส้นกระดูกให้ดูสี มีชื่อว่าเทพดาราไซส์นี้ฟอร์มนี้เทพดาราแม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละ80 บาทจ้า อันนี้แม่ค้ามาแชร์นะคะ เนื่องจากว่าคุณตาเขาทำต้นมันหักแบบว่าไม่มี เนื้อไม่มีรากไม่มีหัวไม่มีอะไรติดมาเลยนะคะ ก็เลยได้ทำการแช่น้ำไว้ในขวดนะคะ นี่เลย ลักษณะประมาณนี้นะคะ แช่ไปสัก นะคะ ไม่เท่าไหร่เนาะเขาก็จะเริ่มนะคะ ดูข้างล่างเริ่มสร้างหัวสร้างรากขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ในการปลูกหรือว่าดูแลต้นไม้ กรณีที่บางครั้งเราแยกหน่อหรือว่าเผลอนะคะทำต้นเขาหักยังไม่ต้องทิ้งนะคะ ก็ นำมา นี่เลยเสียบไว้นะคะ แช่น้ำไว้แบบนี้ เดี๋ยวเขาจะสร้างหัวแล้วก็ให้ราก อันนี้ก็คืออีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่นำมาแชร์กัน ตัวนี้จะเป็นในส่วนของธาตุบางแก้วหน้าจดทะเบียนนะคะ ก็จะเป็นหน้าเข้มหน้าชมพูประมาณนี้เนาะ ต้นโตๆล้นๆกระถางนะคะธาตุบางแก้ว หน้าจดทะเบียนแม่ค้าจะจำหน่ายที่ราคากระถางละ80 บาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของศิลาหุ้มทองนะคะ จัดโปรให้อยู่ศิลาหุ้มทองหน้าแดงหน้าเข้มแบบนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50 บาทต้นไม่ได้เล็กนะคะ สามารถเปลี่ยนถ่ายเป็นไซส์กระถาง8 นิ้วได้แล้วนะคะ ให้ดูสี จะประมาณนี้เลยนะคะ ให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้ะ ในส่วนของ EP นี้นะคะ แม่ค้าก็ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไง เรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้า มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับอัญญาบอนสี สวัสดีจ้า